สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดจุลเจิมโพสต์ถึงเจ้าสัวซีพีได้ใจทั้งโซเชียลเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมเพจ Facebook หม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลหรือท่านใหม่โพสต์ภาพเจ้าสัวซีพีธนินท์เจียรวนนท์ที่พูดประโยคเรือเจอพายุแล้วเราต้องทิ้งของบางส่วนรักษาเรือให้อยู่รอดก่อนแล้วค่อยหาคืนมาโดยหม่อมเจ้าจุลเจิมระบุว่าท่านเจ้าสัวพูดถูกต้องครับเรือแปะกำลังจะจมเพราะพวกมือไม่พายเอาเท้าราน้ำมีเยอะมากตอนนี้ยิ่งสถานการณ์การแพร่ของโควิดสายพันธุ์ใหม่ๆอาจจะคว่ำเรือได้ง่ายๆแค่มีรูที่ท้องเรืออย่านึกว่าเป็นแค่รูนิดเดียวยิ่งเจอพายุเข้าอีกเป็นระลอกระลอกจบครับอย่าทิ้งประชาชนบนฝั่งนะครับซึ่งหลังจากที่ได้มีการโพสต์ข้อความดังกล่าวออกไปซึ่งก็ได้มีชาวเน็ตเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณค่ะ